สว่างแจ้งสบายใจได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลนั้นจะเป็นการอ่านประวัติย่อและคำสดุดีเกียรติคุณผู้วายชนของคุณสถาพร การะเกดเพื่อเป็นมรณสติต่อไป คุณสถาพร การะเกดหรือที่เราเรียกกันว่าคุณตั้ม เกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 ที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรจังหวัดนนทบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อสุรินทร์คุณแม่สนองการะเกด ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา ศึกษาที่โรงเรียนธรรมสิริศึกษา จังหวัดนนทบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ศึกษาที่โรงเรียนสว่างอารมณ์วิทยาคม และได้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเทศศิลป์บริหารธุรกิจและเทคโนโลยี และในระดับอุดมศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ และได้เข้าทำงานที่บริษัท Boss Up Solution จำกัด และบริษัท Innovate AI จำกัด ด้านการสมรส คุณสถาพร การะเกดได้สมรสกับนางสาวนลิศลาพัชไอ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือ เด็กชายสถิตพร การะเกดอายุ 11 ปี ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลสว่างอารมณ์ คุณสถาพร การะเกดเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนที่มีความวิริยะอุตสาหะในการเรียน แม้จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ อุปนิสัยเป็นคนจิตใจดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงเป็นที่รักของบุตร ภรรยา บิดามารดา และญาติพี่น้อง เป็นคนขยันทำงาน มีความรู้ความสามารถ มีความรู้ในการเป็นโปรแกรมเมอร์ด้านคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมาก และได้ทำงานแบบ Work from Home 100% มาโดยตลอด ประวัติด้านสุขภาพและการเจ็บป่วย เมื่ออายุ 6 ปี คุณสถาพร การะเกดเกิดอุบัติเหตุ ลูกแก้วติดคอ ส่งผลกระทบต่อสมอง และแพทย์ตรวจพบเนื้องอกในสมอง 13 จุด จึงต้องเข้ารับการรักษาและผ่าตัดสมองถึง 4 ครั้ง ส่งผลกระทบให้ ต่อดวงตาและการเคลื่อนไหว ทำให้คุณสถาพร การะเกดเป็นผู้พิการทางด้านการมองเห็นและการเคลื่อนไหว คุณสถาพร การะเกดใช้ชีวิตเป็นปกติสุขอยู่กับครอบครัวด้วยความอบอุ่น จนกระทั่งเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 คุณสถาพรติดเชื้อโควิดได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหนองฉางแต่อาการทรุดลงแพทย์ได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอุทัยธานี แพทย์ได้รักษาอย่างสุดความสามารถ โดยได้รับการดูแลเอาใจใส่จากภรรยาและบิดามารดาเป็นอย่างดี แต่คุณสถาพรกลับมีอาการทรุดลงและเสียชีวิตด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาลอุทัยธานีเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 รวมอายุได้ 36 ปี การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณสถาพร การะเกดได้นำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวการะเกดอย่างหาที่สุดมิได้ อโหสิกรรมังเมื่อครั้งผู้วายชนยังมีชีวิตอยู่หากได้ล่วงเกินหรือท่านได้ล่วงเกินจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรม หรือมโนกรรมขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่กัน ด้วยบุญกุศลที่ได้สร้างสมไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนกุศลผลบุญที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยเป็นกุศลน้อมนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณสถาพร การะเกดจงไปสู่สุคติในห้วงสัมปรายภพด้วยเทอญ ความตายไม่มีแบ่งแย่งเลือกเพศความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา ความตายไม่จำกัดวันเวลา ความตายไม่นำพาเรื่องของวัย ความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน ความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไร ความตายไซเท่านั้นนิรันดร ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณายืนสงบนิ่งเป็นเวลาประมาณ1 นาทีขอเรียนเชิญค่ะ